ชาวบ้านสันติพัฒนาที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะได้รวมตัวกันต่อท่อน้ำดิบเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ นายชูศักดิ์ทองพูนผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด บ้านสันติพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนนำชาวบ้านร่วมกันต่อท่อน้ำดิบภายในหมู่บ้านเพื่อเตรียมรับมือภัยแล้งในปีนี้ท่อน้ำดิบเหล่านี้นะคะได้ขอรับการสนับสนุนยืมมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีขนาด หก นิ้วยาว แปด เมตรมาจำนวน ห้าร้อยสิบ ท่อนระยะทาง สี่กิโลหนึ่งร้อยเมตรนำมาทำประตูส่งน้ำจากหัวคลองเครือหวายผ่านน้ำลงคลองให้ชาวสวนสันติพัฒนาได้ใช้เป็นช่วงๆโดยทำประตูประมาณ สิบ ประตูเพื่อส่งน้ำนำไปหล่อเลี้ยงให้ได้ใช้ในลำคลองให้มีน้ำตลอดโดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านและทหารพรานในพื้นที่ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวค่ะก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวสวนได้มากกว่าทุกปีเพราะว่าได้ดำเนินการตั้งแต่ช่วงของต้นฤดูกาล
ครับก่อนอื่นก็ขอรับการสนับสนุนท่อส่งน้ำจากทางอบจครับ แล้วก็ไปขนท่อส่งน้ำจากอบจได้ ท่อหกนิ้วความยาวแปดเมตร มาทั้งหมดห้าร้อยสิบท่อนครับระยะทางก็ประมาณสี่กิโลหนึ่งร้อยเมตร ก็ มาทำประตูครับ ส่งน้ำจากหัวคลองเครือหวาย ผ่านน้ำลงสู่คลองให้กับชาวบ้านได้ใช้เป็นช่วงๆครับโดยทำประตูประมาณสิบประตู เพื่อเพื่อส่งน้ำหล่อเลี้ยงน้ำให้ให้มีน้ำในคลองตลอด ครับส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านแล้วก็ทหารพรานในพื้นที่ครับเอาวันวันนี้วันสุดท้ายครับก็คือไปขนท่อที่อบจสองวัน อ่าก็ด้วยจิตอาสาของชาวบ้านแล้วก็สนับสนุนรถสิบล้อสี่คันไปขนท่อมาครับแล้วก็ดำเนินการต่อท่อก็วันนี้วันที่สามก็จะแล้วเสร็จครับ
ขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้ลงพื้นที่ไปดูการปลูกแตงโมน้ำหยดของนายสำเริงสีทองเกษตรกรพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลบางคาอำเภอราชสารบนพื้นที่เจ็ดไร่นะคะซึ่งได้มีการปรับจากการทำนาปรังมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยเช่นแตงโมแตงไทยและเมลอนรวมไปถึงถั่วฝักยาว นายสำเริงเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาเนี่ยเริ่มปลูกพืชแทนนาข้าวในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมแล้วเก็บเกี่ยวแตงโมได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปโดยใช้ระบบน้ำหยดช่วยประหยัดน้ำและได้ผลผลิตที่ดีมีแตงโมเฉลี่ยกว่าหนึ่งตันต่อไร่นะคะราคาขายก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมแล้วแต่ขนาดของแตงโม รายได้ก็จะแบ่งขายตลาดท้องถิ่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายปลีกผ่านลูกค้าที่สั่งจองออนไลน์นายสำเริงยังได้มีการจัดการปลูกพืชให้สอดคล้องกับแรงงานในครัวเรือนเพื่อให้เก็บเกี่ยวและส่งขายได้ตลอดทั้งปีทำให้มีรายได้มั่นคงและคุ้มค่าหลังเก็บเกี่ยวรอบนี้ค่ะเขาก็ได้มีการวางแผนนะคะว่าจะปลูกแตงโมเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบไร่เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่อีกแปดรายบนเนื้อที่ยี่สิบไร่ด้วยนะคะให้หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการทำนาปลังลดการใช้น้ำแล้วก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืน